ครับ
คือคำว่า แซนด์บ็อกซ์ เนี่ยนะฮะมันแปลว่าอะไร
อืม
มันแปลว่าอะไรมันคือทดลองสร้างปราสาททรายใช่ไหมทดลองสร้างปราสาททรายออกมา
เป็นพื้นที่ทดลอง อา ครับ
แต่ว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่ายามที่มันจะต้องพังแล้วมันไม่เจ็บ
อืม อื
ยามที่จะต้องพังแล้วมันไม่เจ็บคำถามก็คือว่าคุณได้ป้องกันให้กับคนภูเก็ตครอบคลุมแล้วหรือยัง
ม
ไปถึง
คือเรื่องแบบนี้นะมันเว้นได้ก็เว้นไหมอ่ะ
ครอบครัวของเหล่าอสมทุกๆท่าน
อืม
คือโอเคอสมเนี่ยนานๆได้เจอตัวนายกเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็น
ด้วยนะคะที่ถือว่าเป็น กุญแจสำคัญในการช่วยคัดกรองในการทำความ
ครับ
คนเข้าถึงยากก็
เข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การป้องกันโรค
ก็ไม่ว่ากันแต่ว่า เจ้าหน้าที่ที่มารับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเยอะขนาดนั้นได้ไหม
โควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้นะคะ ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อม
ให้มันรู้
อืม ๆ
ดูแล
กาลเทศะบ้างได้ไหมคือก็รู้อะนะนายกไม่ค่อยมีเดี๋ยวก็ชู mini heart ในการกราดยิงที่โคราชเดี๋ยวก็ชู victory ในช่วงที่คนกำลังเป็นกำลังตายกันอยู่เนี่ยนะฮะปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยนะแต่ก็คือก็รู้ว่านายกเป็นคนไม่มีกาลเทศะแต่ว่าคือมหาอีเวนต์แบบนี้ลดลดลงได้ไหมคือรู้ว่ามันเป็นงานเปิดใช่ไหมฮะ
เออ ครับ อืม อืม ครับ
คุณก็เปิดแบบไม่ต้องมีคนเยอะขนาดนี้ได้ไหมช่วยช่วยหน่อยได้ไหมนายกอ่ะ
อืม อืม อืมๆ ๆใช่ๆใช่
ช่วยคนภูเก็ตนิดนึงอย่าอย่าแบบอยากจะสร้างบารมีมากคือขออภัยที่เปิดมาก็ด่าเลยนะฮะคนภูเก็ตก็คงจะรู้สึกไม่เป็นมงคลแต่ว่าคือมันไม่จำเป็นน่ะนึกออกไหมคืองานนี้มันต้องละเอียดอ่อนนิดนึงอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปเทศนาสั่งสอนว่าเออต้องช่วยกันนะภูเก็ตต้องอย่าให้มันล้มนะอันนี้เป็นสำคัญคือโทษทีฮะเรื่องแค่นี้คุณเว้นได้ก็เว้นเถอะ
อืม ครับ อืม อืมๆครับ เออ ครับ ครับ อืม ใช่ ก็มีคนพูดถึงกันก่อนหน้านี้แล้วพี่ชูครับ พอจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้ โดยเฉพาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมคือวันนี้เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับบอกว่านายกอาจจะไม่ได้ลงนะ จะเป็นตัวแทนลงไป แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนายกก็ลงเอง แล้วสบคเองก็ย้ำอยู่หลายครั้งว่าการที่ เอ่อ มีสถานการณ์แพร่ระบาดอย่างนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ย การที่ต้องเว้นระยะห่างมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในตอนนี้ที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ ไม่งั้นเนี่ย
ฮะ
ในรถไฟฟ้าในรถเมล์ในร้านอาหารทำไมเขาจะต้องมีมาตรการที่คุมเข้มขนาดนี้ด้วย แต่พอเราไปเห็นภาพแบบนี้แล้วอ่ะ มัน มัน มันสะท้อนกลับไปถึงสิ่งที่สบคสั่งสอนประชาชนอยู่ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ
คือคือคือเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบเออว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอย่างเงี้ยมาตลอดคุณพวกคุณเป็น
ครับ
คุณคือมีอำนาจแปลว่าจะไม่ติดเชื้อเหรอโอเคคุณอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้คุณอาจจะฉีดยาไปแล้วแต่คนอื่นเขายังไม่ได้ฉีดนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันพังเลยนะฮะนี่เป็นการเริ่มต้นนะฮะมันก็ทำอะไรที่มันมีกาลเทศะนิดนึง
อืม ครับ อืม ใช่ ฮะ ครับ
คือคือพูดจริงๆอ่ะผมคือนายกคงกะใช้โอกาสนี้เรียกแต้มกลับมาล่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวที่คนด่ากันตรึมนะฮะแต่ว่าเออไม่เข้าใจว่ามันคือทั้งหมดเนี่ยมันไม่จำเป็นอ่ะในสถานการณ์ที่ไม่มีโควิดก็ว่ากันไปนะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรกันไปแต่ว่ากรณีแบบนี้มันไม่จำเป็นอ่ะคุณต้องทำให้มันดูใหญ่โดยที่คนไม่เยอะมันทำได้ฮะงาน
ครับ อืม อืม
organize เนี่ยมันทำได้ฮะคุณไปดูสิที่ผ่านมานายกคนอื่นๆนะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปมันก็มีอลังได้มันก็
ครับ ใช่ อืม ๆ ๆ
รวมการเฉพาะกิจหรืออะไรก็ได้ที่ถ่ายทอดกันไปแต่ไม่เห็นจำเป็นต้อง
อา ครับ
คือไปสร้างบารมีกลางโควิดแบบนี้มันมันไม่จำเป็นเอางี้ละกัน
อืม ๆ ครับ
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อน
ๆ ครับ
คือคำว่าแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะฮะมันแปลว่าอะไร
อืม
มันแปลว่าอะไรมันคือทดลองสร้างปราสาททรายใช่ไหมทดลองสร้างปราสาททรายออกมา
เป็นพื้นที่ทดลอง อา ครับ
แต่ว่าอีกความหมายนึงก็คือว่ายามที่มันจะต้องพังแล้วมันไม่เจ็บ
อืม อื
ยามที่จะต้องพังแล้วมันไม่เจ็บคำถามก็คือว่าคุณได้ป้องกันให้กับคนภูเก็ตครอบคลุมแล้วหรือยังเตรียมพร้อมไหมสำหรับกรณีที่มีสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆหรือเตรียมพร้อมไหมถ้าตัวดัชนีชี้วัดมันบ่งชี้แล้วว่าไปต่อไม่ได้เมื่อปราสาททรายมันล้มแล้วต้องไม่พังต้องไม่เจ็บ
ม อา ครับ อืม อืม อืม
ใช่ไหมเอ่อ
ครับ
โทษทีฮะเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะโดยพื้นฐานเนี่ยก็คือว่าคนภูเก็ตเนี่ยแม้จะฉีดไปแล้วโดยประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่ได้ตามเป้าสักเท่าไหร่และแถมซ้ำส่วนใหญ่ซีโนแวค
ครับ ครับ อา
ส่วนใหญ่เป็นวัคซีนซีโนแวคซึ่งตอนนี้ไม่ต้องเถียงกันละชัดเจนแล้วว่ามันด้อยคุณภาพโดยเฉพาะกับสายพันธุ์เดลต้าเรื่องเดลต้าเนี่ยมันมันยังไงก็มาแน่ปัญหาคือว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยจะมีมาตรการยังไงรับมือสำหรับการท่องเที่ยวคือผมไม่ห่วงนักท่องเที่ยวเลยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเขาห่วงตัวเองอยู่แล้วแล้วเขาก็มีมาตรการที่วันไม่ได้พบใครอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่ก็ social distancing โดยธรรมชาติเพราะว่าเอ่อมาภูเก็ตมันมาในยามนี้ก็คงจะปลีกวิเวกนั่งชิลๆนอนชิลๆดูวิวดูน้ำอะไรกันไปแต่ว่าแล้วก็ฉีดยามาสองเข็มแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่มีคุณภาพด้วยเพราะนั้นไอ้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะเพราะนั้นเอ่อคนต่างประเทศเนี่ยเขามาเนี่ยต่อให้เขาติดเชื้อเขาก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่ติดเชื้อแต่เขานำเชื้อมาได้ด้วยนะ
ครับ อืม อา อืม ๆ อืม
ถูกไหมฮะเขาไม่ได้แปลว่าฉีดวัคซีนแล้วมันมีม่านมาเรียมาทำให้เชื้อโรคไม่ไม่แตะเขานะมันเป็นไปได้ว่าที่เขาจะนำเชื้อมาซึ่งเราก็จะตรวจเชื้อมาก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ ครับ อา ๆ ครับ
แต่ยังไงก็ตามมันมีโอกาสโดยเฉพาะเอ่อเด็กเนี่ยเขาไม่ตรวจเด็กเด็กเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนไม่ใช่ไม่ตรวจไม่ฉีดวัคซีนแต่ตรวจมาก่อนยังไงก็ตามมันมีโอกาสทั้งสิ้นแหละมีเมื่อมีโอกาสแล้วเมื่อมันเกิดผิดพลาดหรือเกิดการระบาดภายในหรือเกิดการระบาดจากกรุงเทพหรือจังหวัดอื่นๆเข้าไปในภูเก็ตเนี่ย
อืมใช่ ครับ อืม ครับ อืม อืม
คำถามก็คือว่าพร้อมแล้วหรือยังสำหรับภูเก็ต
อืม
เตรียมรับไหมมีระบบคัดกรองคัดกรองเอ่อมีระบบมีเตียงสนามมีผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยเขียวเหลืองแดงขนาดไหนอย่างไรและ
อืม ครับ อืม อืม
และเอ่อเหล่านี้มันแค่ไหนยังไงแน่นอนนะคนภูเก็ตอยากเปิดผมก็เชื่อ
เออ ใช่ ๆ ครับ
เชื่อมั่นเต็มร้อยเลยว่าคนภูเก็ตอยากเปิดเพราะเขาโดนปิดมานาน
ครับ อืม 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 ใช่ เพราะว่าเป็น เออ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วเราอาจจะไม่ได้คิดกันเนาะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราพูดกันก็คือว่ามันจะมีเกณฑ์อยู่ว่า อ่า ถ้าติดเชื้อ เก้าสิบ คนต่อวันขึ้นไป แล้วหาแหล่งที่มาที่ไปไม่ได้ ติดในกี่อำเภอ ติดกี่ตำบล
ฮะ
มันก็จะนำไปสู่มาตรการ เอ่อ ต่างๆ อย่างเช่น อ่ะ ล็อกดาวน์บางพื้นที่ หรือไม่ก็ปิดเกาะภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าการที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาหรือประคับประคองไม่ให้ปราสาททรายอย่างที่พี่ชูบอกไว้เนี่ยมันพังลงมาแล้วเจ็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเออยังยังไม่มีการพูดถึงกันมากสักเท่าไหร่เลยนะฮะ
ใช่เราเราพูดถึงการพยายามสร้างปราสาททรายอ่ะใช่แต่พังอ่ะมันพังได้ปราสาททรายเมื่อมันเป็นแซนด์บ็อกซ์มันต้องพังได้
อ่า ครับ อืม
เมื่อมันพังแล้วปัญหาคือว่ามันล้มแล้วไม่เจ็บฮะคือแซนด์บ็อกซ์เนี่ยความหมายมันมีทั้งสองอันก็คือว่ามันเป็นกระบวนการทดลองโดยใช้ทรายสร้าง
อืม อ่า ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเออแล้วสร้างสร้างใหม่ตกแต่งอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อล้มหรือเมื่อพังแล้วต้องไม่เจ็บหรือเจ็บน้อย
ครับ อืม อืม
คำถามก็คือว่าตัวเนี้ยเตรียมรับหรือเปล่าหรือว่าให้คนภูเก็ตไปเสี่ยงเอาดาบหน้า
อืม อาฮะ
คนภูเก็ตอะเขาพร้อมจะเสี่ยงใช่แต่ว่าความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเสี่ยงที่ไม่เจ็บ
ครับ